กาก็เชิญพ่อแม่พี่น้องนะ อาไปถึงท่าการตาเสร็จแล้วก็เอามา แล้วใกล้จะมีติดตาตาที่จะเดี๋ยวจะได้หลังจากนี้ก็จะได้กว้างลูกนิมิตสักทีนะครับนานแล้วนะครับ อุโบสถเราก็สร้างเสร็จแล้วได้ยกจอกว่าแล้วก็คว้างลูกนิมิตนะแล้วก็โปรดทีเดียวแล้วกับกับแซกมนดบรู้แล้ว แล้วก็จอดจะลงซาลารอยพี่ ก็ ถ้าวันนั้นจะเลิกก็เราเสียบอกเสียเลยเราเสียเดียวไม่ต้องเลยแต่ว่าการเองกับ ชาวไหว้พระนะครับ ก็ว่า จะได้ดำเนินการนะครับจากตรงเรือก็วัดพยาจะไม่
ปีเลย อ๋อถึงผีอยู่ตรงไหนไปอ่ะ
อ่าก็ดีนะ
อ๋อตีตีดอนร้อเนี่ย อ๋อ ลูกหลานมากันเพียบปีนี้ ตกปีเลยนะ แม่ผีของผีรับตังตรงไหนอ่ะ อ่าจัดจุดรับกันมานี่มาตั้งตรงนี้รวมตรงนี้ทั้งหมดเนาะ อ๋อมารวมตกปีเลยเออดีครับดีดีดีปีเลย
ก็ได้นะครับ การเกโกก็มีการก็เราจะได้นะครับจะเจอ เพื่อนที่ต้องกระดาษได้มา นะครับมาได้ นะครับ เดี๋ยวจะได้ ไปในส่วนของทำบุญต่อไป นะครับ ทำบุญในการนี้นะครับนับนะครับ ไม่ได้ว่าทำเลยนะเราเราได้ไม่จ่ายนะครับจากนี้วันนี้อ่า
อ๋อถึงผีอยู่ตรงไหนไปอ่ะ อ๋อตีตีดอนตรอเนี่ย อ๋อ ลูกหลานมากันเพียบปีนี้ ตกปีเลยนะ แม่ผีของผีรับตังตรงไหนอ่ะ อ่าจัดจุดรับกันมานี่มาตั้งตรงนี้รวมตรงนี้ทั้งหมดเนาะ อ๋อมารวมตกปีเลยเออดีครับดีดีดี
ก็ได้นะครับ การเกโกก็มีการก็เราจะได้นะครับจะเจอ เพื่อนที่ต้องกระดาษได้มา นะครับมาได้ นะครับ เดี๋ยวจะได้ ไปในส่วนของทำบุญต่อไป นะครับ ทำบุญในการนี้นะครับนับนะครับ ไม่ได้ว่าทำเลยนะเราเราได้ไม่จ่ายนะครับจากนี้วันนี้
เราต้องเป็นเป็นเป็นมาทางโค้งวันนี้ก็ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นได้ได้เลย เราดูเป็นเป็นคนเล่า ตลอดนะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บ ริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเม หิ สักกาเร หิตังภะคะวันตังอาภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ด้วยเครื่องสักการะ นี้
วันนี้ก็เริ่มจากบ้าน
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อิตังธัมมังอาภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปัน ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ กับพี่น้องชาวรัตนสินห้านะครับ มายังพันเต วิสุวิสุรัตนา
มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
ตั้งไล่กันมา บันมาเพื่อที่ ส่วนกุศลให้บรรพบุรุษของแต่ละฐานนะครับ มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเรานะครับเราก็อ่านนะครับ กับเมื่อเราทำบุญแล้วเรา ก็ต้องได้บุญนะครับ ฐาน ผู้หนึ่งคนใดนะครับ ที่จะ บังสกุล ให้บรรพบุรุษ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีจ้า ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนอกรั้ววัดครับ พิธีนี้เรียกว่าพิธีตั้งเปรตนอกวัดครับบรรดา บรรพบุรุษที่ดับไปแล้วซึ่งเข้าไปภายในในบริเวณวัดไม่ได้ก็มา ขอส่วนบุญกันตรงนี้นี่บรรดาลูกหลานมากัน คับคั่งเลยทีเดียวครับ อ่าช่วยจริงๆ สดชื่นครับอ๋อเรียบร้อยจ้ะเรียบร้อย บรรดาศิษยานุศิษย์พระอาจารย์สังท่านผู้ชมครับทยอยกันมาเรื่อยๆช่วงขณะนี้ พิธี ตั้งเปรตนอกวัดเนี่ยเป็นพิธีที่ โบราณยึดถือกันมายาวนานเลยทีเดียว นี่บรรดาลูกหลานหลังจาก พระคุณเจ้า ฉันภัตตาหารเพลเป็นที่เรียบร้อย อ่า บรรดาศิษยานุศิษย์ ก็ได้เอาข้าวของที่เตรียมมา เอามาตั้งเปรตกันที่นอกวัดแห่งนี้ครับ เชื่อกันว่าบรรพบุรุษมาขอส่วนบุญในวันนี้ วันนี้ พ่อค้าประชาชน เนืองแน่นกว่าปกติครับ แน่นเลยทีเดียวเพราะว่า ทีวีสีช่องสามมา ร่วมถ่ายทอดกันอยู่ในช่วงขณะนี้ครับ โอเคครับเอา โพสถ่ายโพสถ่ายกดไลค์กดไลค์ เออชำนาญจริงเรื่องกดไลค์นี้เอา ครูชำนาญว่าเพื่อน เอาเลยเอาเลย โอเค เอาตั้งนะโมได้เลยครับนะโม ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆในช่วงขณะนี้ครับและเป็นการถ่ายทอดสดช่องสามไปทั่ว ประเทศอยู่ช่วงขณะนี้เรียกว่าหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ครับนี่พิธีศักดิ์สิทธิ์ครับ เรียกว่า น้อมส่ง ตายายซึ่งจะกลับ นรกภูมิครับนี่เรียกว่าในช่วงสิบห้าวันที่ บรรพบุรุษของเราได้กลับมา บรรดาลูกหลานก็ทั้งมารอรับและก็น้อมส่งกลับในช่วงขณะนี้ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้อีกประมาณ เที่ยงตรงครับ หลังจาก วางกันเสร็จเรียบร้อย เรียกว่าวางเปรตกันที่ นอกรั้วในช่วงขณะนี้ครับ หลังจากเสร็จพิธีการ ตรงจุดนี้ก็จะกลับเข้าไปภายในวัดท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของกล้องตัวที่สองครับ เป็นภาพบรรยากาศ ชิงเปรต ภายในวัดครับ เอาตามเลย เอาเลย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 ครับ นี่เรียกว่าพิธีชิงเปรตครับหลังจากบรรพบุรุษ ท่านได้รับข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยบรรดาลูกหลานก็ถือว่าเป็นสิริมงคล
ไม่ได้จริงเลยบ้านนู้นว่าไปแล้วตรงนี้จริงเองเป้ จริงเองเป้บ้า
ครับสัดเฉินครับสัดเฉิน อ้าวได้ครับ
ก็มานี่
เอาเทศความช่วยก่อน
มานี่นี่ตุนน่ะตุนมานี่อันนี้เปรตตัวจริงมาแต่ชัยยะ
อ๋อ
ไอ้ตุนยืนข้างหน้าผี
โอเคใช่ไหม เอาเลยครับ ท้าไปเลยครับไปเลยจ้ะ
นี่มา น้องแก้วมา
สัดเฉิน สัดเฉินครับ สัดเฉินครับหนึ่งสองอย่ากระพริบตาครับ อ้าวเรียบร้อยจ้าอีกผาอีกผาหนึ่งสองอย่ากระพริบตาครับอ้าวเรียบร้อยจ้าช่วยแล้วช่วยแล้ว ช่วยถูกฐานครับช่วยถูกฐาน ครับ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 เดี๋ยวนี้แหละ
มามือได้
อ๋อมาเลยว่า
นั่นเลยก็ไป
ครับ เอาบอกดังๆนิดดังๆดังๆ
เรื่องชีวิตเราตรงเลยไปเรื่อง
อัน อยู่นิด ปีนี้เปรตอดอยากครับ
เอาครับเชิญเชิญนะเชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับร่วมด้วยช่วยกันครับแต่ว่าจ่าสักบาท
ใส่ได้เลยครับ
นะครับปีที่แล้วได้สองหมื่นกว่านะครับปีนี้เอาบาทเดียวครับ
เอาใส่ใส่ได้เลยครับ
แต่ในบาทนี้ประมาณสามหมื่น
คน คนบาทสองบาทได้หมดครับได้หมดได้หมด
เอาเชิญเลยครับ โบกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยครับด้านซ้ายด้านหน้าด้านขวาด้านหลังครับ
เชิญนะครับเชิญนะฮะเชิญนะครับ เชิญนะครับ
อ่ามาบอกบุญกันถึงที่เลยครับ
เอาเอาใส่เลยเลยครับใส่ได้เลย
เอาเชิญเลยครับเลยครับอ่า
ใส่ได้เลยจ้ะ
หนึ่งปีหนึ่งครั้งครับวันนี้เรามาบอกบุญกันถึงที่อ่าขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกท่าน
เอาจ้ะ
อ่าวันนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆอีกสักครู่
ครับครับ
อ้าวร่วมด้วยช่วยกันครับ อ่ามีเหรียญใช่อ่ามีเหรียญทำบุญกับเหรียญครับมีแบงค์เอาแบงค์ครับไม่มีเงินเอาทองได้ครับโอ้ย
แบง แบงพันก็ได้ใช่ไหม
<laughs> เอาแบงค์พันก็ได้ครับ
อ๋อรับรับมดรับมด
สีม่วงก็ดี รับหมดครับ อ่ารับหมดครับ
รับมดตกแบงครับเชิญนะเชิญครับเชิญ
อ่า เชิญเลยครับเชิญเลยครับร่วมด้วยช่วยกันซ้ายขวาหน้าหลัง โบกมือดักกวักมือเรียกกันโอ้โหเยอะจริงเลยครับ
เชิญครับ
นักบุญทั้งนั้นเลยวันนี้โอ้โห
อ๋อช่วยช่วยด้วยรวยรวยทั้งนั้นเลยทุกฐานครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับโชคดีมีความสุขกันทั่วหน้านะครับ
ครับ ทุกเหล็กเช็ควอร์ดนะ
อ่า ใครอยากร่ำอยากรวยก็ซื้อหวยซื้อซื้อเบอร์กันแล้วครับหลังจากทำบุญเสร็จนะครับ
ครับ
เอามาแล้วครับหน่วยบริการเจ้าที่ครับ
เอาเชิญครับเชิญนะครับ
อ่าหาตังค์ให้กับเด็กใช้กันสักหน่อย
เอาเชิญนะทางซ้ายครับทางซ้ายทางขวาครับเชิญนะ
ครับเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่า ซ้ายขวาหน้าหลังด้านนอกด้านในครับโบกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับอ่างานประจำก็มีครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
แต่งานดีๆอย่างนี้หายากครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับ
ครับ เชิญครับเชิญครับ
ที่จะมาได้สร้างบุญมาสร้างกุศลกันนะครับ
เชิญครับเชิญครับแบ่งร้อยแบ่งพันได้ครับเชิญนะฮะ
นะคะ อ่าเพดานเปรตเจ้าโอ้โห
เอาเชิญครับเชิญนะฮะเชิญครับครับ
คนหน้าตาดีมาหยอบอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อใช่แล้วครับใช่แล้วสวยๆทั้งนั้น
อ้าวขอบคุณมากครับ
ขอบใจมากจ้า
อ่าขอบคุณครับเอานะครับมาเลยครับมากัน
หน้าตาดีๆตรงท้ายกันชัดๆโอเคครับ ชัดแล้วชัดแล้ว อ้าวโอเคเชิญครับเชิญครับเอาเลยครับ